สวัสดีครับ คนเป็นครูนอกจากจะมีหน้าที่หลักในการสอนแล้ว การวัดและประเมินผลผู้เรียนก็ถือเป็นสิ่งสำคัญเช่นกันนะครับ รายการในตอนนี้เราจะพาไปดูการวัดและประเมินผลรูปแบบหนึ่งที่เรียกว่า การประเมินเพื่อการเรียนรู้หรือ Assessment for Learning แบบที่ทำกันทั้งโรงเรียน เขาทำกันอย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับ
โรงเรียนประถมเก่งมากด้านการประเมินผลเพื่อการเรียนรู้ พวกเขาอาจไม่เรียกอย่างนั้นค่ะ แต่ฉันมั่นใจว่าพวกเขาทำอยู่ บ่อยครั้งที่คำเหล่านี้มาจากนโยบายใหม่ๆของรัฐบาล คนทั่วไปจะคิดว่าเอาอีกแล้ว การเรียนร่วมอีกคำหนึ่งเหรอมาตรฐาน งั้นก็ใช้แนวคิดใหม่กัน เขานิยมทำอะไรเราก็ทำด้วย แต่ที่นี่เราไม่สนับสนุนให้ทำแบบนั้น เราจะดูว่ามันเป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อเด็กๆไหมแนวคิดนี้เป็นการจัดการเรียนรู้แบบนักเรียนเป็นศูนย์กลางจริงๆ เพราะมันไม่มีประโยชน์เลยที่จะประเมิน ถ้าไม่นำผลการประเมินไปใช้วางแผนการจัดการเรียนรู้ในขั้นต่อไปนะคะ โรงเรียน Whitchurch First อยู่ในเขตแฮโรว์ของลอนดอน แต่ละชั้นมี 3 ห้อง นักเรียน64%ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ 2 และอีก13%เป็นกลุ่มเด็กพิเศษ
What do you think it is, Alia?
A square.
And why do you think it's a square?
Because it has four sides.
ช่วงที่อยู่ระหว่างดำเนินการนำแนวการประเมินเพื่อการเรียนรู้มาใช้กับทั้งโรงเรียน สิ่งสำคัญคือความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเด็กแต่ละคน เมื่อเข้าเรียนอนุบาลหนึ่ง
ครูจำเป็นต้องรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างดีนะคะ คือฉันว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าคุณไม่มีทางวางแผนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถ้าคุณไม่รู้จักเด็ก การเข้าใจความต้องการที่แตกต่างกันของนักเรียน 30 คนเป็นเรื่องยาก แต่ถ้ารู้ว่าต้องรับมือสุดๆกับเรื่องอะไร เราก็วางแผนรับมือไหว
ฉันคิดว่าการประเมินผลการเรียนรู้ควรเริ่มที่บ้านค่ะ จึงควรให้ผู้ปกครองเข้าร่วมกระบวนการด้วย ร่วมกันริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่เราทำอยู่ พวกเขาคิดว่าลูกๆชอบเรียนอะไร คิดว่าลูกเก่งด้านไหน เราก็ใช้กระบวนการนี้ตอนที่ประชุมผู้ปกครอง
Thumbs up if you thought it went really well. In the middle if you found it a little bit difficult, and thumbs down if you found it really hard.
ฉันโชคดีมากนะคะ ที่ได้สอนนักเรียนที่เคยสอนเมื่อตอนป.1 ต่อ เพราะว่าการรู้จักเด็กจริงๆ มันเป็นประโยชน์มากค่ะ ฉันใช้ผลการประเมินระหว่างการเรียนการสอนในการวางแผนการจัดการเรียนรู้ด้วย ส่วนการประเมินผลปลายปีก็ใช้เพื่อให้นักเรียนได้ทราบผลการเรียนรู้ของพวกเขานะคะ
การประเมินการเรียนรู้วันนี้ อย่างแรกที่ให้คุณคิดก็คือว่า คุณมักจะใช้คำถามแบบไหนในชั้นเรียน เป็นคำถามประเภทไหน คุณจัดประเภทคำถามที่คุณใช้ได้ไหมครับ
Tips.
What if? What would happen if? What would happen if?
การเป็นส่วนหนึ่งของพันธสัญญาต่อเนื่องในการพัฒนา การประเมินเพื่อการเรียนรู้ของโรงเรียน ครูจะได้จัดการอบรมเพิ่มเติมทั้งครูเก่าและใหม่
พวกคุณใช้คำถามประเภทไหน คำถามปลายเปิด ใช่ครับ เราใช้คำถามปลายเปิด มีใครยกตัวอย่างคำถามปลายเปิดได้บ้างไหมครับ
แล้วต่อไปเป็นยังไงคะ
ดีครับ แล้วต่อไปเป็นยังไง เป็นคำถามที่ทำให้เด็กๆ ได้จินตนาการและคิดตอนจบแบบใหม่ หรือแต่งเรื่องใหม่ แต่รู้ไหมครับ มีงานวิจัยมากมายก่ายกองที่พบว่า ครูถามประมาณ 300 คำถามต่อวัน และร้อยละ 80 ถึง 90 ก็มักจะเป็นคำถามสั้นๆ ที่เด็กตอบได้ง่ายๆ หรือถามแค่ความจำเท่านั้นเอง
คุณต้องคิดว่าคุณอยากได้คำตอบแบบไหน ถ้าเป็นการอธิบายคำถามจะต้องเป็นแบบปลายเปิด แต่ว่าบางครั้งคุณก็ต้องการคำตอบที่มันเป็นข้อความรู้ตรงๆ
ครับ คือผมไม่ได้บอกว่าคำถามปลายเปิดเยี่ยมแล้วปลายปิดมันแย่มากเลยนะครับ บางทีเป้าหมายของคำถามก็คือให้เราวางกรอบการเรียนรู้ได้ และช่วยนักเรียนวางกรอบการเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเหมือนกัน ผมจะถามคุณว่าหากคุณมีปัญหาบางอย่างที่แก้ไม่ตก และต้องการความช่วยเหลือ แต่มีคนให้ความช่วยเหลือคุณมากเกินความจำเป็นล่ะครับ
ตอนที่ฉันกับสามีดูแผนที่ด้วยกันเขาบอกว่านี่ไงคุณต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น ฉันก็รู้สึกว่าถูกดูถูกความสามารถและมันก็อึดอัดค่ะเพราะว่าฉันอาจจะหาเจอและไม่ต้องรอให้เขาบอกและเขาก็ไม่ใช่ครูจะหวังให้รู้อะไรล่ะ
ครับ
จริงไหมล่ะครับเรื่องแบบนี้เนี่ย
ครับ งานวิจัยพบว่า เราเป็นผู้แทรกแซงชั้นยอด เรายื่นมือเข้าไปเร็วเกินไป เราดิ่งเข้าหาเด็กมีปัญหาหรือว่าฉันช่วยเอง ระยะเวลาโดยเฉลี่ยที่ครูใช้รอคำตอบก่อนส่งเสียงพูดต่ออยู่ที่ประมาณ 0.9 วินาที โดยประมาณนะครับ
Can you tell me who it is?
Queen Elizabeth II.
Oh, so it's Queen Elizabeth II. Do you know something? It really looks like Queen Elizabeth II. Why do you think I'm saying it looks like Queen Elizabeth II?
Because Queen Elizabeth II has grey hair.
That's right.
Can anybody tell me why they think this might not be correct? Why might that be correct?
Because it's the wrong way round.
Right, what are the wrong way round?
The 3 and the 5.
The 3 and the 5. What are these called?
The digit.
Well done, Jack. That's excellent. They're called digits.
There's our four sides. Yes.
<gasps> Okay, what question could you now ask Maya to find more information? You know it's got four sides.
Does it have two small sides and two long sides? No.
What is it, Maya?
A square.
Is that correct?
Is that correct? Yes, it is. Oh, it could have been a diamond.
Ah, excellent.
สิ่งแรกที่เราคิดถึงคือนักเรียนค่ะ พวกเขาเรียนถึงไหนแล้ว นี่เป็นหลักสูตรแบบเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การเรียนรู้เริ่มจากตรงนั้น เราไม่มีหลักสูตรแบบสั่งการที่คาดหวังให้นักเรียนทุกคนสนใจเรียนรู้ แต่เป็นหลักสูตรแบบที่ทุกคนมีส่วนร่วม ข้อถกเถียงในหมู่ครูตอนนี้ก็คือ หากเราบอกนักเรียนว่าพวกเขาต้องเรียนรู้อะไรบ้าง แล้วเราจะรู้ว่าพวกเขาเรียนรู้กันยังไง แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เราคิดว่า เราได้สอนไปแล้วหรือเปล่า เราจะต้องมาคิดกันเรื่องนี้
Right, normally I have something written up on the board. What do I normally have written up on the board for you? Jack? The learning objective. I'm not going to actually have that written up on the board today. I'm going to actually ask you to think about what the learning objective might be for today. So I'm not actually...
ในชั้นเรียนป .3 คริสติน่า นิโคล่าใช้วิธีหลากหลายที่จะทำให้นักเรียนรู้วัตถุประสงค์การเรียนรู้ ให้เด็กได้ทำกิจกรรมเพื่อตอบว่าวัตถุประสงค์การเรียนรู้คืออะไร และติดตามผลว่าวิธีนี้ได้ผลแค่ไหน
Put your hand up if you're ready. You think you've got what today's learning objective might be.
To learn where to put our symmetries.
You're sort of there, Layla. That's not bad. We were creating, we were making something. What were we making, Layla?
A symmetry pattern.
A symmetrical pattern. So tell me again, what do you think the learning objective might be?
To learn how to make a symmetrical pattern.
To learn how to make a symmetrical pattern. Let's see whether Layla is correct. So our learning objective together is to
Understand and be able to draw a pattern.
Okay, let's have a quick look. Hits, miss and maybes. Okay. Lovely smiley face. Put your hand up if that was a hit. Okay. Put your hand up if that is a maybe. And what about miss? Complete miss. Going to need a lot of help. Right, okay. Yes.
ฉันจะประเมินว่าพวกเขาเข้าใจวัตถุประสงค์การเรียนรู้หรือเปล่า โดยใช้คะแนนรวมถึงกลยุทธ์ยอดเยี่ยม ผิดพลาด หรืออาจจะ เด็กๆจะประเมินตนเองได้ว่าเข้าใจวัตถุประสงค์การเรียนรู้ไหม และเข้าใจกิจกรรมที่ทำหรือเปล่าด้วยนะคะ
Put up your hand if your hit, miss and maybe answer that you gave me before has changed. Layla, you changed yours, you're saying?
My first one was maybe, and now I'm starting to get a miss.
So you're starting to get a bit of a miss. You were a maybe, now you're going for a miss. Roche.
I started with maybes as well, but now I'm going for hits.
Now you're going for a hit. Fantastic, Tiane.
I'm quite near the miss, but now I turn to the hit.
To the hit, fantastic. So just a couple that are actually a little bit less sure. Right, okay.
เด็กบางคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำได้แย่ลง ฉันก็อยากจัดการเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน บางทีอาจถามพวกเขาว่าทำไมจึงคิดว่าคำตอบเปลี่ยนไป พวกเขาคิดว่าอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างกิจกรรมที่ทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจ
ขอบคุณมากที่อนุญาตให้ฉันเข้าไปนั่งสังเกตการณ์ในชั้นเรียนด้วยเมื่อเช้ามันดีมากเลย
ขอบคุณค่ะ
มันมีค่ามากค่ะ ฉันบันทึกมาว่านักเรียนตระหนักถึงจุดมุ่งหมายของตัวเองก่อนที่นักเรียนจะรู้ถึงวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ฉันดีใจที่คุณไม่ได้เขียนนะคะ เพราะถ้ามันอยู่บนกระดานพวกเขาจะพูดเหมือนกัน
ใช่
ถ้าพวกเขาคิดว่าวัตถุประสงค์การเรียนรู้ต่างออกไป คุณจะทำยังไงคะ
ถ้าพวกเขาพูดผิดทั้งหมดเราจะคุยกันว่าทำไมจึงคิดอย่างนั้น เพราะอะไรจึงคิดว่าเป็นอย่างนั้น จากนั้นฉันจะดึงความสนใจของพวกเขากลับมายังสิ่งที่เราเรียน อาจจะขอให้พวกเขาลองคิดอีกครั้ง แล้วก็กลับไปถามว่าเปลี่ยนใจไหม ถามว่าพวกเขาคิดว่าวัตถุประสงค์การเรียนรู้จะเป็นอย่างอื่น นั่นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง พวกเขาเปลี่ยนใจเกี่ยวกับบางอย่างในบทเรียน จากสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นตอนต้นหรือเปล่า
ใช่ บางครั้งนักเรียนก็จะคิดว่าพวกเขาเข้าใจ แต่จริง ๆ แล้วไม่ได้เข้าใจประเด็นหลักๆ ทั้งหมดที่พยายามเข้าใจ
ใช่ค่ะใช่
และการไปถึงจุดที่เด็กเข้าใจจริง
ใช่
ๆ เด็กอาจจะเปลี่ยนไปมาระหว่างอาจจะหรือไม่ใช่ หรือว่าเยี่ยมเลย
ใช่ค่ะใช่
และคุณจัดการกับสถานการณ์นี้ยังไง
วิธีที่น่าจะทำได้ก็คือย้ายนักเรียนที่ยังไม่ค่อยเข้าใจให้ไปนั่งกับเด็กที่มีความสามารถมากกว่าเล็กน้อยนะคะ
We expect really.
เราหวังว่าทุกปีนี่ครูจะทบทวนแผนการจัดการเรียนรู้ของตัวเอง ภายใต้กรอบที่โรงเรียนกำหนดไว้สำหรับการประเมินเพื่อการเรียนรู้ผ่านแผนกลยุทธ์ เพราะมีแง่มุมที่เรามองหาในปีนี้เช่นคุณค่าที่เพิ่มขึ้น และเราก็อยากจะเห็นคุณค่าที่เราเพิ่มลงไปในการเรียนรู้ของนักเรียนอีกด้วยนะคะ
กิจกรรมการประเมินเรื่องรูปร่างเป็นยังไงบ้าง นักเรียนรู้อะไรบ้างจากการพูดคุยถึงคุณสมบัติของรูปร่าง
ทุกคนทำได้ดีมากนะคะ ดิเวียคิดว่าคำถามแบบถูกหรือผิดนี่มันออกจะยากไปหน่อยนะคะ
Okay.
ในฐานะที่เป็นผู้ประสานงานด้านการประเมินผลมา 5 เดือน มันถือเป็นโอกาสดีนะคะที่จะดูว่าเราทำอะไรบ้างเพื่อประเมินผลการเรียนรู้ของเด็ก แล้วก็ติดตามความก้าวหน้าของพวกเขาตั้งแต่เริ่ม เราพบว่านี่เป็นงานที่ใหญ่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณเพิ่งจะเข้ามา แล้วก็เห็นข้อมูลต่างๆเยอะแยะไปหมดจนอาจจะงงได้ ฉันจึงได้สร้างรูปแบบที่ครูทั้งโรงเรียนทุกระดับชั้น สามารถจะใช้ร่วมกันได้ มันเป็นรูปแบบที่เก็บข้อมูลให้อยู่ด้วยกันทั้งหมด พวกเขาใช้ผลการประเมินเชิงปริมาณได้ แล้วก็ดูว่าการเรียนรู้ในลำดับต่อไปคืออะไร จากนั้นเมื่อประเมินผลอีกครั้งเพื่อดูว่าใครพัฒนาและไม่พัฒนา แล้วก็ใช้เป็นการประเมินผลเพื่อการเรียนรู้
คุณคิดว่าตอนนี้ใช้ข้อมูลนี้รายงานผลการเรียนรู้ได้ดีแค่ไหนคะ เพราะว่าผลการประเมินเป็นข้อมูลหนึ่งที่มีประโยชน์และเราก็ต้องใช้มันเพื่อวางแผนต่ออีกด้วย
เรากำลังเดินหน้าแล้วก็กำหนดเป้าหมายต่อไปว่าเป็นวิชาอ่านเขียนแล้ว ดังนั้นเราวางเป้าหมายเรื่องการเขียน เรามีกล่องให้นำงานมาใส่ไว้ หากคุณดูงานของพวกเขา คุณจะพบว่าควรมีอะไรเพิ่มเติม แล้วก็จะช่วยให้นักเรียนปรับปรุงได้นะคะ
เพื่อพิจารณาเป้าหมายรายบุคคล
ใช่ค่ะใช่ เราแบ่งเป็นกลุ่ม แต่กำหนดเป้าหมายรายบุคคลลงไปได้นะคะ
คิดว่ามันจะรายงานผลการเรียนรู้ได้ตลอดทั้งปีเลยหรือเปล่า
แน่นอนค่ะ เราคุยกันเรื่องการกำหนดเป้าหมายและครึ่งเทอมหลัง เราจะใช้เวลาประชุมร่วมกับนักเรียน แล้วก็เขียนเป้าหมายขณะที่พูดคุยกัน ฉันคิดว่ามันน่าจะมีความหมายมากกว่าสำหรับนักเรียนนะคะ นั่นแหละสำคัญมากค่ะ นักเรียนหลายคน
Children
ทำให้ฉันประหลาดใจค่ะ
some children
บางคนที่เคยเรียนกับฉันกลับจากช่วงปิดเทอมจู่ๆพวกเขาก็เรียนรู้เสียงใหม่ๆมากมาย แล้วก็ออกเสียงได้ด้วยตัวเองสำหรับฉันพวกเขาก้าวหน้ามากเลยนะคะ ถ้าไม่มีผลการประเมินเราก็คงจะสรุปว่าบางคนไม่ได้พัฒนามากนักในช่วงปิดเทอมนะคะ
made so much progress in the summer.
เราได้พบว่ามี2ห้องเรียนที่มีนักเรียนที่เรียนดีขึ้นมาก กับนักเรียนปานกลางที่เรียนตกลงนะคะ
มันเป็นความชะล่าใจในการเรียน ครอบครัวอาจจะชะล่าใจมากไปหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะใช่เลยค่ะ
ปีหน้านี่เราอาจจะใส่ลงไปในแผนของเราด้วย
ใช่เลย
เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ปกครองได้รู้ ถึงแม้จะใส่ในรายงาน เราอาจจะเขียนจดหมายถึงผู้ปกครองในช่วงภาคฤดูร้อน แล้วก็บอกว่าลูกๆเขาอาจจะเรียนตกลง ถ้าไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เจน หนูคิดว่าจะต้องทำอะไรบ้างจ๊ะ ถึงจะเรียนได้ดีขึ้นน่ะ
หนูต้องฝึกเขียนให้ดีขึ้นค่ะ
หนูคิดว่าเป็นการเขียนใช่ไหม แล้วควรพัฒนาจุดไหนของการเขียนล่ะ
ลายมือค่ะ
อ๋อ เฟมี่ หนูละจ๊ะ อยากจะเรียนรู้อะไรมากขึ้นฮะ
วิชาศาสนาครับ
อ๋อ ศาสนาเหรอ เราเพิ่งจะเริ่มการประชุมกับนักเรียน ซึ่งยังเป็นแค่ช่วงเริ่มนะคะ แต่มีการประชุม 2-3 ครั้งที่ผ่านมาที่แสดงให้เห็นว่า 1 เราจะต้องคุยทีละคน และ 2 ครูจะต้องไม่พูดมากจนเกินไปค่ะ
สำหรับหนูก็คือหัดอ่านคำเพราะว่าเวลาเรียน หนูชอบถามว่าคำนี้แปลว่าอะไร และหนูว่าบางคำมันก็ยากไปหน่อยนะคะ หนูว่าหนูต้องเรียนรู้ตรงนี้
มันสำคัญมากที่ครูจะต้องเรียนรู้ไปด้วยนะคะ เราไม่อาจเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้เด็กๆได้ ถ้าเราไม่เรียนรู้ และถ้าเราไม่เปิดใจว่าการเรียนรู้หมายถึงอะไร เราก็จะไม่มีข้อความดีๆมาบอกเด็กๆได้เลยล่ะค่ะ รู้ไหมว่าครูของหนูจะมานั่งคุยกับหนูทุกคน เพราะอยากรู้ว่าพวกหนูคิดยังไงกับการเรียนรู้ของตัวเอง เพราะเมื่อเราพูดถึงการเรียนรู้หมายถึงการเรียนรู้ของใครของพวกเรา
ของพวกเราค่ะ
ใช่จ้ะ
จะเห็นได้ว่าการประเมินเพื่อการเรียนรู้แบบที่ทำทั้งโรงเรียนนั้น ผู้ที่เป็นผู้อำนวยการมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง เพราะต้องทำความเข้าใจความต้องการของคุณครูทั้งโรงเรียนของเด็กๆ และของผู้ปกครองไปพร้อม ๆ กันนะครับ ส่วนคุณครูก็ได้ทำความเข้าใจความต้องการของเด็กๆ อย่างแท้จริง และเด็กๆ ก็ได้รับผิดชอบการเรียนรู้ของตัวเองได้อย่างเต็มที่ รายการตอนหน้าจะมาคุยกันว่าเราจะสามารถปรับใช้ในบริบทของไทยให้เหมาะสมได้อย่างไรสำหรับวันนี้ เวลาของรายการจบลงแล้ว ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ